Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ ฉะนั้นวันนี้ราคา Bitkub Coin พุ่งขึ้นกว่า 110% นับตั้งแต่วันที่ประกาศ burn เหรียญ วันนี้ข่าวราคาของ Bitkub Coin จะเป็นเช่นไร ฉะนั้นต้องไปติดตามชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน และในตัวข่าวนี้ด้วยกัน ในตัวข่าวเขาบอกว่าภายหลังนะครับที่มีการประกาศออก White Paper เวอร์ชัน2 ของเหรียญนะครับ ขวัญใจชาวไทยอย่าง Bitkub Coin นั้น ดูเหมือนว่าเราได้เห็นการเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงของราคาครับ ที่ทำให้หลายๆคนต้องรู้สึกตกใจอย่างมากเลย กราฟจาก TradingView เผยเห็นว่าราคาของเหรียญดังกล่าวได้มีการเพิ่มขึ้นถึงระดับที่ 3.82 บาทนะครับ ในวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมา ขึ้นมาอยู่ที่ระดับสูงสุดในรอบเดือนนี้นะครับ อยู่ที่ 29 บาทแล้ว โดยคิดราวๆที่ 110% และมันจะเกิดในระยะเวลาแค่ 9 วันเท่านั้น ก่อนที่เราได้มีการรายงานข่าวนะครับ แล้วก็ทาง Siamblockchain ได้ออกไปสัมภาษณ์กับ Bitkub ได้ออกมาประกาศเปิดตัว White Paper เวอร์ชัน2 ของพวกเขาที่หลักๆแล้วนั้นจะมีการ burn เหรียญในตลาดให้เหลืออยู่แค่ประมาณ 100 ล้าน ขอโทษนะครับ 110 ล้าน Bitkub Coin นะครับ หรือ KUB Coin นี่เอง นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวฟีเจอร์ Lock and Drop อีกด้วยนะครับ การกำหนด burn เหรียญ Bitkub นั้นจะอยู่วันที่ 9 สิงหาคม ซึ่งก็เป็นวันพรุ่งนี้นั่นเอง ส่วนเวลาที่แน่ชัดจะต้องรอทาง Bitkub ออกมายืนยันอีกที แต่การ burn เหรียญก็คือการทำลายอุปทานของเหรียญในเครือข่ายทิ้งนะครับ คือทำลายเหรียญทั้งหมดนะที่เขากำหนดนะทิ้งนะครับ นั่นหมายความว่าเหรียญที่เหลือจะมีความหายากมากขึ้นนั่นเอง เป็นที่ทราบกันดีว่าภายหลังจากการประกาศจะมีการ burn เหรียญเกิดขึ้นนั้น เราได้เห็นการเคลื่อนไหวของราคาดังกล่าวที่เป็นไปในทิศทางที่บวก หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ ราคาตลาดเหรียญ KUB Coin เนี่ยก็ซบเซาอย่างมากเนื่องจากกลตนะครับ แล้วก็ KUB Coin เนี่ยก็ได้เปิดตัววันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ว่าทางกลตก็ได้สั่งเบรกเอาไว้นะครับ ในกระดาน Exchange ต่างๆ ไม่ให้โฆษณาอะไรต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่า KUB Coin พยายามดันและพยายามสู้เต็มที่แล้วล่ะนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เขาต่อไปนะครับ ดังนั้นเหรียญ ตอนที่ถูกเปิดตัวมาวันที่ 20 พฤษภาราคาอยู่ที่ 30 บาท และเคยวิ่งทำจุดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ที่วันที่ประมาณวันแรกนะครับ ประมาณ 35 บาท ก่อนหลังจากนั้นนะครับ ราคาเหรียญดังกล่าวได้ร่วงไปถึงจุดต่ำสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ ที่ 12.5 บาท ก่อนที่ตลาดจะมีการไซด์เวย์มาเรื่อยๆ และกลับมาในวันที่ 31 กรกฎาคมเพราะการ ประกาศ burn เหรียญใน White Paper เวอร์ชันที่ 2 นี้เอง ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าพรุ่งนี้ตลาดจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไร ซึ่งก็เป็นวันจันทร์ ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรครับ จะเข้าซื้อเข้าขาย เข้าทำราคาเท่าทำกำไรเมื่อไหร่นะครับ เมื่อวานก็ผมก็มีการคุยกับ บรรดาสมาชิกต่างๆ ว่า เอ้ย เหรียญ KUB Coin เนี่ยมันจะ มีแนวโน้มที่ แนวต้านเนี่ยจะไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมเชื่อว่า จะอยู่ที่ 30 ถึง 40 นะครับ ไม่น่าจะสูงไปกว่านี้แล้วล่ะ ยกเว้น มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ เป็นตัวส่งนะครับ ให้ราคาเหรียญเนี่ย อาจจะเกินถึง 40 ก็ได้ อาจก็จะเป็นไปก็ได้นะครับ แต่ในจิตวิทยา ผู้เก็งกำไรครับ แล้วก็บรรดาเมาทั้งหลาย ผมคิดว่าถ้าขึ้นไปถึง 35 หรือ 30 ถึง 50 น่าจะมีการเทขายอย่างรุนแรงนะครับ ในราคานี้แหละ ผมก็เดาว่าประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นถ้า บริษัทนะครับ ไม่ทำการ พลิกเกมอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ราคาเนี่ยไปถึง 40 หรือ 50 ได้ นะครับ ก็อาจจะราคาก็อาจจะไปไม่ถึงนะครับ เพราะว่าคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่า ไม่มีแนวรับนะครับสำหรับ Bitkub Coin หรือ KUB Coin ตัวนี้ไม่มีแนวรับ คนมั่นใจตรงนี้นะครับว่าเหรียญนี้ไม่มีแนวรับ ฉะนั้น ถ้าจะขึ้นไปถึงแนวต้าน ผมคิดว่า ยากเหมือนกันนะครับ ที่จะเกิน 40 เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะเก็งกำไรอยู่ในช่วง 30 ถึง 40 ก็จะยอมเทขายแล้วนะครับ ก็ย่อมเทขายด้วย เพราะว่าคนไม่มั่นใจนะครับในแนวรับที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้น การจะปรับขึ้นราคาผมว่าปรับไม่มาก ถ้าบริษัทไม่มีลูกเล่นหรือทริคอะไรมากกว่านี้นะครับ ดังนั้น ผมขอเดาราคาแล้วกันนะครับ 30 40 บาท ไม่เกินนี้นะครับ ไม่เกิน ผมขอพูดซ้ำนะครับ 30 ถึง 40 บาท คนจะเทขายทันทีนะครับ แห่เทขายถ้ามันขึ้นเกิน 30 เมื่อไหร่ เพราะคนรู้แล้วว่าไม่มีแนวรับ แนวรับจะไม่เกิดขึ้นนะครับ แนวรับจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ คนเชื่ออย่างนั้นว่าแนวรับไม่มี ฉะนั้นเขาจะเทขาย ผมย้ำนะครับประมาณนี้ โอเคครับสำหรับ KUB Coin ตัวนี้นะครับ ผมก็ฝากท่านผู้ชมที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปว่าราคาควรจะไปเท่าไหร่นะครับ จะสามารถเกิน 40 บาทเลยหรือไม่นะครับ 40 บาทกด 1 ไม่ถึงกด 2 นะครับ ส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่ถึงให้กด 2 นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน และผมจะพัฒนาคอนเทนต์และก็ตัวของข่าวรวมถึงเนื้อหาแล้วก็รูปภาพต่อไป ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ แล้วก็สามารถตอบได้เลย ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์ในคลิปนี้ด้วยกัน และผมหวังว่าช่องของผมจะทำให้พอร์ตการลงทุนของท่านดีไปด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมที่จะกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้าไปได้เลย เพราะในกลุ่มนั้นนะครับ เป็นกลุ่มสำหรับ Community หาอาจารย์ หาที่ปรึกษา หาเพื่อนได้หมดนะครับ ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ให้ทักมาที่เพจที่เดียวเท่านั้นนะครับ อยู่ใต้ลิงก์นี้แหละนะครับ ที่ผมเขียนว่า Facebook นั่นแหละนะครับ ก็เข้าไปติดต่อได้เลยนะครับ แล้วผมจะส่งลิงก์ให้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมด้วยกัน และเราขอขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ 2 ตัวด้วยกันคือ Onson และ Copycat นะครับ 2 แพลตฟอร์มนี้นะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้กับเรา Onson เป็นแอปพลิเคชันอัจฉริยะนะครับ โดยใช้ AI Robot ในการสร้างรายได้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปสร้างรายได้ด้วยกัน ซื้อบอทแล้วมันจะคำนวณ แล้วมันจะออกเงินปันผลให้กับเรานะครับ เราก็ทำตามเงื่อนไขตรงนั้น แล้วอีกอันนึงคือ Copycat นะครับ Copycat เป็นแพลตฟอร์มที่เป็น Copy Trade นะครับ มันมีหลายโมเดล หลาย Business Model ด้วยกัน ทั้ง Copy Trade ทั้ง Copy Trade นะครับ ซื้อเหรียญ ICO แบบนั้นนะครับ คือการระดมทุนนั่นแหละนะครับ ซื้อเหรียญ Copycat นะครับ เราก็จะได้เงินปันผลตามนั้นนะครับ ตามที่บริษัทได้ระบุเอาไว้ เปิดตั้งแต่วันที่ 6 สิงหา เวลา 3 ทุ่ม ผมดูตอนเช้ามืดนะครับ ตอนประมาณสักตี 2 เมื่อวันที่ 7 วันที่ 8 เนี่ยแหละนะครับ ก็เหรียญมีการซื้อขายไป 50 หรือ 60% แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ดี มี Qualify นะครับ มีอ้างอิง การันตีนะครับว่า แพลตฟอร์มนี้หรือเว็บไซต์นี้นะครับ ต้องการทำ product ของกับท่านจริง ๆ นะครับ ไม่ต้องการให้เกิด rug pull หรือเหรียญกาวเหรียญโอโม่ต่างๆดังนั้นแพลตฟอร์มนี้น่าเชื่อถือนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Bitkub Coin ในวันพรุ่งนี้นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ